มีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่หน้าร้านนิดยำสดนะครับ วันนี้ก็เหมือน ทุกวันอีกเช่นเคย ลูกค้าเนี่ยลุมกันเต็มหน้าร้านเลยนะครับ
และขอความกรุณาอย่าฝ่าฝืนเข้าทางจุดที่ทางตลาดได้ล้อมรั้วไว้นะคะพร้อมตะข่ายไว้นะคะเพื่อให้ทุกท่านผ่านจุดคัดกรองนะคะจุดคัดกรองโดยรอบตลาดมีอยู่ทั้งหมดสิบจุด
ผู้ช่วยที่เห็นอยู่นี่ก็คือลูกสาวนะครับ
ความไม่สะดวกด้วยนะคะ
ขยันขันแข็งมาก ที่เห็นอยู่นู่นก็คือลูกชาย เราก็
และให้ความร่วมมือกับ
สามีเจนิดนะครับ ก็ขายยำแหนมคลุกอยู่ฝั่งโน้น
สูงเกินกว่าปกติขอให้ท่าน งดเข้าตลาดนะคะพ่อค้าแม่ค้าต้องให้หยุดขายทันที หน้ากากอนามัยต้องให้ใส่กันทุกคนนะคะทางตลาดก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพอนามัยที่ดีนะคะด้วยความปรารถนาดีจากเครื่องดื่ม
น้องน้ำสองถุง
และน้ำเปล่าแปดจุดห้าขอบคุณค่ะ
ขอถ้วยอีกใบหนึ่งเหรอ สองชุดร้อยยี่สิบ ของหนูอะไรนะ หนูเอาผักกะหล่ำหรือผักกระเฉด เอาผักกะหล่ำหรือผักกระเฉดคะ หนูบอกเบอร์โทรพี่พร้อมเพย์นะลูกนะ
ที่นี่ก็สามารถจ่ายผ่านพร้อมเพย์ได้ด้วยนะครับ
บอกเบอร์โทรพี่เขา เสร็จแล้วของหนูลูก ปูม้ากับกุ้งเหรอ
ศูนย์หกสอง ห้าแปดสี่ สองแปดเก้าสอง เท่าไหร่แม่
ของพี่เขาทะเลเจ็ดสิบ หนูเอากุ้งสุกแล้วกุ้งสด สุกโอเค ทะเลเส้นเก้า ครับลูก เรียบร้อย ลูกค้าจดด้วยนะ
วันนี้เป็นปูลากใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะวันนี้เป็นปูลากค่ะพี่
แกะล้างมาซะใสกิ้งเลย
ปูลากถ้าไม่ล้างมันจะมีดินเนาะพี่เนาะ
ครับ ให้ดูอีกทีครับ นี่ ความสะอาดนี่เกินร้อยครับที่นี่
ตั้งถ้วยให้แม่ดีๆหน่อยใส่ถ้วยแล้วสวมถุงเนาะ
ใช่
น้องน้ำมาถ้วยมาค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยหนึ่งค่ะพี่ปูสองตัวแล้วก็กุ้ง
โอ้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ถ้าธรรมดาแปดสิบก็ปูหนึ่งตัวแล้วก็กุ้งอันนี้ปูสองแล้วก็กุ้งก็หนึ่งร้อย
สีสันสุดยอดมากครับ
ส่งถุงให้พี่เขาล่อหยิบดินกุ้งสดรสจัดจัดม่วงที่พ่อมาให้แม่หน่อยหกสิบจ้ากุ้งสดหกสิบรวมไม่ใส่เห็ดเอาผักกระเฉดแทนเพิ่มเส้นแก้วด้วยเผ็ดเปรี้ยวหวาน ใส่ถ้วยลูก
ค่ะที่เพิ่งมาใหม่รบกวนจดหน่อยนะคะ
กุ้งสดรสจัด ไม่เผ็ดมากหนึ่งข้าวยำแหนมหอยนางรม
ถ้ายังไม่ต้องจดนะคะ
ข้าวยำแหนมเผ็ดกลางหนึ่ง
บอกก่อนแล้ว รบกวนเขียนชื่อเล่นได้ไหมคะ
ขอถ้วยด้วยลูก หกสิบบาทลูกรวม
ใส่ถ้วยเหรอคะ ใส่ถุงใส่ถุง
เอาลองขอโทษขอโทษแม่มองไม่ใส่ถ้วย ได้ได้ได้ กุ้งสดรสจัดไม่เผ็ด รสจัดแต่ไม่เผ็ด ลูกค้าสั่งไว้แล้วเนาะ อ่าปูกับกุ้งใช่ไหมไว้ปูกับไข่ แปดสิบลูก
นี่ยำอะไร
ฮะ เอ่อรวมเส้นแก้วไม่เอาเห็ดของพี่คนนี้
ดูนะครับ โอ้โห
หกสิบลูก
วันนี้ก็แถวยาว เกินสี่เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ร้านก็ขายดีอยู่แล้วนะครับ
กุ้งสดไม่เผ็ดรสจัด หอยนางรมเผ็ดกลาง
อย่างหอยนางรมอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะหอยนางรมชุดละหกสิบค่ะพี่
หกสิบบาทยำไม่พร้อม
พี่มิ้งค่ะ
นี่นะครับ
เอายำเอาเอายำวุ้นเส้น ลูกค้ารบกวนจดให้หน่อยได้ไหมคะแล้วก็เขียนชื่อเล่นให้หน่อย
หอยนางรมนี่ไซส์เบิ่มเบิ่มกันเลยทีเดียว
หนูกระถินแล้วก็หอมเจียวให้พี่เขาด้วย
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่
หกสิบร้อยยี่สิบกับสี่สิบ
วัตถุดิบสดใหม่วันต่อวันพวกขายดิบขายดีครับ ขายกันแบบไม่เหลือเลย
เส้นแก้วรวมหนึ่งข้าวข้าวยำอันนี้ด้วยนะแฮมเบอร์เกอร์ยัง
อันนี้เขาได้แล้ว
อะไรนะ เส้นแก้วรวม เส้นแก้วพี่เขาอยู่ไหนใส่ใส่เห็ดด้วยไหมคะเส้นแก้วรวมไม่เอาเนาะ พี่เขาใส่ถุงหมดเลยนะ
ใส่ถุงนะคะ หมดด้านหน้าเลยจ้ะ
เอาเส้นกรอบไปเส้นนิ่มมาพี่ เอานิ่มหน่อย น้ำบอกให้ลูกค้าระบุให้หน่อยว่าใส่ถ้วยใส่ถุงลูกแล้วก็เขียนชื่อเล่นไว้ให้หน่อยเนาะ อันนี้พี่แดงเรียบร้อยแล้ว หยิบบิลมาให้แม่เนาะ
ลูกค้าคนไหนที่ยังไม่จดเชิญฝั่งนี้เลยนะคะ
อันนี้ห้าสิบลูกรวมข้าวยำด้วยก็เก้าสิบ
อันนี้คือยำเส้นแก้วเนาะ
ค่ะเส้นแก้วธรรมดาห้าสิบหนูกลับแล้วใช่ไหมลูก
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เอาบิลไปตั้งไว้นู่นแล้วลูกค้าจะได้กลับ เล็บมือนางอุ้มลูก อ๋อโอเค เล็บมือนางสี่สิบห้าบาท ห้าสิบห้าสิบเป็นเก้าสิบบาทค่ะข้าวยำสี่สิบเส้นแก้วห้าสิบ สี่สิบห้าไหน ใบเดียวเหรอ
ร้านนี้ก็หาไม่ยากนะครับพิกัดก็อยู่ภายในโดมเลยโซนทหาร
หมูยอแยก
หรือจะหาง่ายๆก็คือตั้งต้นที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เจอตู้ เอ ที เอ็ม เดินเข้ามาในโดมจะเจอเลยร้านนี้
หมูยอแยกสี่สิบห้าบาท ยำรวม ยำรวมใส่ถ้วยใส่ถุงคะ หนูเอาเส้นอะไรเส้นแก้วหรือวุ้นเส้น ใส่ถุงเราถ้วย โอเคค่ะ น้องน้ำจดยำผักกระเฉดใส่ถุงเอาถ้วยไม่ชูรส
ลูกค้าประจำเหรอครับ
ค่ะพ่อค้า แป๊บนึงค่ะพี่
มาม่าจะไม่ใส่เผ็ด นี่ค่ะคิวต่อไปค่ะ
มาม่าใส่เห็ดก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าสั่ง ถ้าธรรมดาก็ห้าสิบบาทรวมใส่เห็ดด้วยก็เพิ่มแค่สิบบาทเป็นหกสิบลูกค้าจะเอาเส้นอะไรก็ได้มาม่าเส้นแก้ววุ้นเส้น น้องน้ำของพี่คนนี้เอาถ้วยด้วยลูก
เอานะครับ แหนมคุกก็ขายดีนะครับ อื้อหือ
อันนี้เอาถ้วยด้วยนะลูก
โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ กับร้านนิดยำสด ตลาดนินจาอมตะชลบุรี แถมให้ชมเป็นคลิปสุดท้ายครับ แถมให้ชมเป็นยำสุดท้ายครับ เป็นยำมาม่า ส่วนมากที่ร้านจะใช้แต่มาม่าอย่างเดียวเนาะ
มีต้มยำน้ำข้นต้มยำกุ้งแล้วก็ไวๆค่ะพี่
พอไวๆก็มีครับ
มีหมดเลยค่ะมีสามอย่าง ค่ะ
คลิปโดนใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe เดินสายถ่ายคลิปกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด นี่นะครับ อย่างนี้เท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบบาทค่ะพี่
ห้าสิบบาทเท่านั้น โอ้โห
มาม่ากุ้งหมึกหนึ่งยำ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฮะไม่ไม่บินนี่ไง